ให้เลย
จบ
จ้า
โอ้
ฝากตู้เย็นไปไว้บ้านหลังนึงได้ไหม
ขายของ
ฝากตู้เย็นไปไว้บ้านหลังได้ไหม โอ้โหตู้เย็นไปไว้ ให้เลยให้เลย ค่ะ
พูดถึงตู้เย็นเขาเอาใส่เรือไปได้เหรอ ทำไมวะเนี่ย
ได้ไหม
ทำไมวะเนี่ยเฮ้
อย่าพูดประเด็นเนี้ย เบื่อแล้วจะเพียงบอกไม่เอา
น่าเบื่อแล้วเออไม่เอาไม่เอา
ไม่ลอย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 
เออเครียด น้ำอย่างนี้จะพิษ
ไม่เอาแล้วไปทางนี้กลัว ขึ้นหน้านี่รู้สึกมันลอยไป เหมือนแรงขาไม่มีเหมือนไอ้นั่นอะขย่ง
เดี๋ยวตรงนั้นน่ะต้องระวัง
โอ้โห ลูกชาย
อย่าไปเรียกเดี๋ยวมันรอดมา
ใครนะ
นู่นบนนู้น
ลูกชาย
อ๋อ จ๋า เนี่ยเจ๊อยู่นี่พอดีเดี๋ยวจะมาเอาแมวไปอ่ะ ร้องจังเลย
เฮ้ยระวังระวังลอย ตอนนี้แค่อกแล้วนะเนี่ย จะคอแล้ว
ชื่ออะไรลืม
เหมือนน้ำขึ้นนะเนี่ยเนาะ
น้องอะไรนะ น้องอะไรนะลูกลูกชายนายกอะไรนะ
โอ้ยอย่ามาถาม หนา
เนี่ย
โอ้โหแต่